สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดเพื่อชีวิตที่สงบสุข แล้วก็การเจริญในธรรมนะครับ จากคลิปอยากมีชีวิตสงบสุข เจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ของช่อง Likhit Story Podcast ครับ เป้าหมายหลักๆ เลยก็คือ อยากจะสกัดแก่นสำคัญเรื่องสัปปายะสี่อย่าง หรือปัจจัยที่มันเกื้อกูลกันนะครับ ที่เขาว่ากันว่าจะช่วยให้เราปฏิบัติธรรมได้ดีขึ้น ใจสงบขึ้น
ค่ะ
ลองมาดูกันครับว่ามันคืออะไรบ้างแล้วมันเกี่ยวกันยังไง
ค่ะคำว่าสัปปายะเนี่ยนะคะ ก็คือความเหมาะสม ความสะดวก หรือสภาวะที่มันเกื้อกูลนะคะ พระพุทธเจ้าท่านก็ชี้ว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ต่อการพัฒนาจิตใจเรา
ครับผม
คือถ้ามีสัปปายะครบเนี่ย ก็จะช่วยให้ใจเราสงบขึ้น แล้วการปฏิบัติธรรมก็จะง่ายขึ้นมากเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ งั้นเรามาเริ่มแกะดูกันทีละอย่างเลยนะครับ อย่างแรกเลยที่คลิปพูดถึงคืออาวาสสัปปายะใช่ไหมครับ เรื่องที่อยู่อาศัย
ใช่ค่ะ อาวาสสัปปายะคือสถานที่ต้องสงบ ปลอดภัย คือไม่วุ่นวาย
ครับ
ไม่จำเป็นต้องเป็นบ้านเราเองก็ได้นะคะ อาจจะเป็นวัดหรือที่พักชั่วคราวก็ได้ที่มันแบบว่า เอื้อให้ใจเรานิ่งได้อะค่ะ
อืม
ไม่ใช่ที่ที่ลำบากเกินไป หรือมีแต่ความขัดแย้ง ทะเลาะกันเสียงดังอะไรแบบนั้นนะคะ
เข้าใจครับ แสดงว่าบรรยากาศของที่นั่นสำคัญกว่าว่าเป็นของเราหรือเปล่า ทีนี้พอมีที่อยู่ที่เหมาะสมแล้ว ปัจจัยอย่างเรื่องอาหารการกิน หรืออาหารสัปปายะ นี่แหละครับ มันเข้ามาเกี่ยวหรือสำคัญยังไงบ้างครับ
สำคัญมากเลยค่ะ คือการมีอาหารที่เพียงพอหล่อเลี้ยงชีวิตเรานะคะ ซึ่งในคลิปเขาก็บอกว่าแค่วันละมื้อเนี่ย ก็ถือว่าสัปปายะแล้ว ไม่ต้องหรูหราอะไรเลย
ครับ แค่วันละมื้อก็พอแล้ว
ใช่ค่ะ แต่ที่น่าสนใจคือเขาขยายความไปถึงเรื่องความมั่นคงทางการเงินด้วยนะคะ
เอ้าเหรอครับ
ค่ะ การไม่มีหนี้สินรุงรังจนใจเราวุ่นวายเนี่ย ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของอาหารสัปปายะเหมือนกัน
โห อันนี้น่าสนใจมากครับ
เพราะว่าถ้าใจเรามัวแต่กังวลเรื่องปากท้องเรื่องหนี้สินใช่ไหมคะ การปฏิบัติธรรมมันก็คงยากอะนะคะ ใจมันไม่สงบด้วย
แล้วปัจจัยด้านผู้คนหรือสิ่งรอบตัวล่ะครับ อย่างบุคคลสัปปายะที่พูดถึงเรื่องสภาพแวดล้อม
ใช่ค่ะ ข้อ 3 นี้เขาเรียกว่าบุคคลสัปปายะ แต่ความหมายมันกว้างกว่าแค่ตัวคนนะคะ คือมันรวมถึงสภาพแวดล้อมการสื่อสารทั้งหมดเลย
ครับผม
คือการอยู่ในที่ที่ไม่นำไปสู่ความขัดแย้ง ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้ง หรือมีเสียงดังรบกวนต่างๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นจากคนในบ้าน เพื่อนบ้าน หรือสังคมรอบๆตัวเรา คือบรรยากาศมันต้องไม่สร้างความขุ่นมัวให้ใจเราค่ะ
เข้าใจครับ คือสภาพแวดล้อมทางสังคมต้องสงบด้วย แล้วเหมือนจะมีบุคคลสัปปายะอีกความหมายหนึ่งที่เน้นตัวบุคคลที่เราคบหาโดยตรงเลย อันนี้คือข้อ 4 ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ในคลิปเขาจัดเป็นข้อ 4 แต่ก็ยังใช้คำว่าบุคคลสัปปายะเหมือนกัน แต่เน้นที่ตัวบุคคลที่เรามีปฏิสัมพันธ์ด้วยจริงๆ
ครับ
การพูดคุยรวมถึงธรรมะที่เราได้ฟังจากเขา หรือพูดคุยกัน ต้องเป็นไปในทางที่เกื้อกูลกันชวนกันทำความดี
อ๋อ
ชักนำไปในทางกุศล หรือที่เขาเรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรนะคะ หรือคู่บุญบารมี
ครับผมกัลยาณมิตร
ใช่ค่ะ คนเหล่านี้จะช่วยเตือนสติเรา ส่งเสริมให้เราพัฒนา ไม่ใช่คบกันแล้วพากันไปในทางที่ไม่ดีทางเสื่อม
อืม
ในคลิปเขายังชี้ให้เห็นความต่างด้วยนะคะ ระหว่างคนดีทางโลกกับคนดีทางธรรม
น่าสนใจครับ ต่างกันยังไงครับ
คือคนดีทางโลก บางทีเขาอาจจะทำมาหากินเก่ง นิสัยดีทางโลก แต่เขาอาจจะไม่ได้สนใจ หรือไม่ได้ส่งเสริมเราในเรื่องการปฏิบัติธรรมก็ได้นะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือดีทางโลกไม่จำเป็นต้องดีทางธรรมเสมอไป
ประมาณนั้นค่ะ
ฟังดูแล้วทั้ง 4 อย่างนี้มันเหมือนเชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับ ไม่ได้แยกขาดจากกัน เหมือนเป็นระบบนิเวศส่วนตัวเราที่มันต้องสมดุลกัน
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ การมีสัปปายะครบทั้ง 4 ข้อนี้ มันเหมือนเรามีเหตุปัจจัยที่พร้อม สมบูรณ์แล้วสำหรับการภาวนา เพื่อให้เกิดปัญญา
ครับ
ถ้ามันขาดข้อใดข้อหนึ่งไป การพัฒนาจิตมันก็จะยาก จะสะดุด เหมือนมีอุปสรรคคอยขวางอยู่ตลอด
อืม
นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะคะว่าทำไมการบวชถึงเอื้อต่อการปฏิบัติธรรมมากกว่า
เพราะว่าในวัดส่วนใหญ่จะพยายามจัดระบบให้มีสัปปายะเหล่านี้
ใช่ค่ะ ในวัดมักจะมีการจัดสภาพแวดล้อม ทั้งที่อยู่อาหาร คนที่อยู่ร่วมกัน คำสอนต่างๆ ให้มันค่อนข้างครบถ้วน เอื้อต่อการปฏิบัตินะคะ
น่าคิดมากครับ แล้วสำหรับคนทั่วไปอย่างเราๆท่านๆ ที่ยังใช้ชีวิตทางโลกอยู่ล่ะครับ จะพอสร้างสภาวะสัปปายะแบบนี้ให้ตัวเองได้ยังไงบ้าง ในเมื่อปัจจัยภายนอกบางทีมันก็ควบคุมยากเหลือเกิน
อันนี้ต้องใช้ปัญญาในการออกแบบชีวิตเลยค่ะ ตามที่คลิปแนะนำนะคะ คือพยายามจัดการปัจจัยต่างๆ เท่าที่เราจะทำได้
ครับ เช่น
เช่น เรื่องหนี้สินพยายามจัดการให้เบาลงหรือหมดไป เลือกที่อยู่ที่มันสงบขึ้นหน่อย ถึงแม้จะต้องเช่าก็ตาม
อืม
แล้วก็เรื่องการคบคน อันนี้สำคัญมาก คือเลือกคบกัลยาณมิตร หลีกเลี่ยงสภาพแวดล้อม หรือวงสนทนาที่จะพาใจเราไปขุ่นมัว ฟุ้งซ่าน
ครับ เลือกคบคน เลือกสภาพแวดล้อม
ใช่ค่ะ แต่จุดที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ที่ในคลิปเขาก็เน้นย้ำ คือการเริ่มต้นปรับปรุงที่ตัวเองก่อน
อ๋อ เริ่มที่ตัวเอง
ใช่ค่ะ เพราะการไปพยายามเปลี่ยนคนอื่น หรือเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมภายนอกทั้งหมดเนี่ย มันยากมาก หรือถ้าเป็นไปไม่ได้เลย แต่เมื่อเราปรับปรุงตัวเอง เราดีขึ้น เราสงบขึ้นจากภายใน มันก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจหรือส่งผลดีต่อคนรอบข้างได้เองในระดับหนึ่งค่ะ
เข้าใจเลยครับ สรุปก็คือว่าการจะสร้างชีวิตที่สงบสุขจริง ๆ แล้ว แล้วก็ก้าวหน้าในทางธรรมได้เนี่ย การจัดองค์ประกอบชีวิตให้เกิดสัปปายะทั้ง 4 ด้าน ที่อยู่อาหาร สภาพแวดล้อมและผู้คนที่เราคบหา ให้มันเกื้อกูลกัน มันเป็นเรื่องสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ปัจจัยเหล่านี้มันคือเหตุที่จะนำไปสู่ผล ก็คือปัญญาและความสงบภายในใจเรานั่นเอง
ครับผม
การที่เราได้เกิดมาในยุคที่ยังมีคำสอนของพระพุทธศาสนาอยู่เนี่ย ถือว่าเป็นโชคดีมากๆแล้วนะคะ
ครับ
การได้ลงมือปฏิบัติตามคำสอนก็เหมือนดังที่ในคลิปอ้างพุทธพจน์ไว้นะคะว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา คือเหมือนได้เข้าเฝ้าพระองค์ท่านเลยทีเดียว
ครับผมชัดเจนมากครับ สุดท้ายนี้ก็อาจจะเป็นคำถามให้เราลองกลับไปขบคิดกันดูนะครับว่า ในชีวิตปัจจุบันของเราตอนนี้เนี่ย เราจะเลือกออกแบบ จัดวาง หรือปรับเปลี่ยนอะไรในชีวิตเราได้บ้าง เพื่อจะสร้างสภาวะที่มันสัปปายะให้กับตัวเองมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ค่ะ
ท่ามกลางโลกภายนอกที่มันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบไปซะทุกอย่าง บางทีการเริ่มต้นที่การปรับปรุงตัวเองนี่แหละ อาจจะเป็นกุญแจดอกที่สำคัญที่สุดก็ได้นะครับ